ไปเที่ยวบ้านยายมวนจ้าวันนี้ กำลังเดินทางไปสวนทุเรียนตะมวนค่ะ แล้วเราไปดูกันนะคะ อันนี้ก็คือน้องสาว Facebook ก็รอไม่ไหวแล้วลงเล่นน้ำทันที แล้วเราก็เดินไปชมสวนทุเรียนแป๊บหนึ่งไข่มุกบอกว่าร้อนแม่ร้อน ร้อนพาลูกสาวไปเล่นน้ำเถอะโอเคค่ะ เพราะว่าอากาศที่บ้านนอกร้อนมาก นี่นะคะ ชมสวนทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินลงไปเล่นน้ำกันดีกว่า ตอนนี้กำลังให้ลูกสาวถ่ายรูปให้นะคะ แล้วนางก็แกล้งแม่ ถ่ายรูปตูดแม่ไปค่ะหนึ่งช็อต <laughs> นี่นะคะกำลังจะพาลูกสาวไปเล่นน้ำที่ลำห้วย ที่บ้านเกิดของแม่บุ๋มนี่แหละเนี่ยมีห้วยลำคลองอยู่ที่หนึ่งใกล้ๆบ้านนี่แหละ แล้วก็เดินไปเดินไป แม่บุ๋มก็โอ้ยร้อนจะเป็นลมมาก เดินขึ้นไปชมสวนทุเรียนเมื่อกี้เนี่ย ไม่ไหวจริงๆ ร้อนร้อนเวอร์เวอร์ <laughs> เข้าใจอยู่สภาพอากาศบ้านเราก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ยนี่ค่ะดูค่ะพี่น้องดูเทา เทาในลำห้วย เยอะมากจริงๆ แล้วก็น้ำใสใส ล่าสุดเด็กสองคนทนไม่ไหวร้อนเหลือเกินลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะ <laughs> เด็กน้อยสองคนแอบแม่เล่นน้ำ ดูสิ กระโดดลงไปแล้ว Facebook ได้เทามาหนึ่งกำ แม่ครับ เอาเอาเทาไปลาบ อือดูสิ ล่าสุดเอาเทาให้แม่ไปลาบ <laughs> จะเอาตรงไหนไปลาบเนี่ย โอ้ย ขี้ยากกระเต็มหัวลูกชายเอ้ย <laughs> ล่าสุดเอาเทาให้แม่ไปลาบว่าซาน ดูสิพี่น้องขา ลูกชายนะ ขยันขนาดใดหาเทาไปให้ ลาบว่าซันโอ้ยเฟซบุ๊กเอ้ยเฟซบุ๊กเดินห้วยไปสักพักเจอปูค่ะพี่น้อง เจอปูแล้วทีนี้ก็ใช้ตะม้วนเผาเผาปูให้ <laughs> ตะม้วนบอกกินเบิดแล้วก็มีปูอยู่ตัวเดียวอะ กินเบิดว่าซั่น ล่าสุดดูสิไปดูไปดูปูกันเถอะ <laughs> ว่ามันจะเหลือไหม <laughs> เด็กๆก็ได้เออได้เห็นปูแล้วแม่บอกว่ารอให้มันเย็นก่อนเด้อจะค่อยกินกัน ล่าสุดแอบกินแล้วแม่ก็ไปถ่ายบรรยากาศข้างใน นี่ค่ะ ก็จะเป็นลำธารลำห้วย แต่ว่า น้ำมันแห้งอะเนาะ เวลาเนี่ยเดือนเมษานี่น้ำแห้งอีกสักพักเดี๋ยวน้ำก็จะมาแล้วแต่ตอนนี้น้ำแห้งเนาะโอ้ยสบายเย็นสบายไข่มุกก็ลุยน้ำไปเลย นางร้อนอะเนาะเล่นน้ำสบายใจเฉิมเลยค่ะ พอได้บรรยากาศดี เราก็จะไปหาซื้ออะไรมากินกันเถอะ ชวนน้องสาวไป ไปนู่นไปเราไปหาซื้ออย่างกินกันเถอะ ล่าสุดน้องสาวก็เดินไปหาเอากระติกน้งกระติกน้ำ แม่บุ๋มก็ไปซื้อเอาน้ำส้มอะไรมากินกัน โอ้ยเย็นสบายอยู่ใต้ลำธารอยู่เองก็อยู่กนห้วย <laughs> ภาษาลาวเนาะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นมา พอดีเดินไปอ่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องสาว วันเกิด ยี่สิบสาม เมษาพอดี ก็เลยได้ลูกชิ้นมากินย่างกินอยู่นี่แหละ กลางลำห้วยนี่แหละ โอ้ยเย็นสบายจะตาย
เขาบ่ให้คนอุ้มดอก
ล่าสุด พี่นุ่นก็ได้ทำการ
หืม
<laughs> แกล้งหลาน
บ่ให้คนอุ้มดอก เอาขาสองขา
แกล้งหลานกระโดดน้ำ
เอาบุกมา
ไอ้หลานสาวอะน้องไข่มุกก็กลัว
มาแล้วนุ่น
แต่ว่าเฟซบุ๊กอะมันไม่กลัว เนี่ยมาให้พี่นุ่นโยนลงไปให้ ดูสิ <laughs> มักหลายว่าซั่น ปึ้มลงไปนะ น้ำที่เล่นมันก็จะประมาณนี้แหละ บอกเด็กๆเล่นไปเลยเด้อ เดี๋ยวแม่สินอนเฝ้า ล่าสุดคุณยายแม่ของแม่บุ๋มนี่แหละ คุณยายมวลนะเนาะ ก็พาหลานสาวไปหาซ่อนปูซ่อนปลาซ่อนหอยกัน แม่บุ๋มก็นอนเฝ้าไม่ไหว โอ้ย เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น เย็นสบายมาก เด็กๆก็เล่นน้ำไปเถอะ ส่วนแม่บุ๋มก็ขอถ่ายรูปหน่อย แชะ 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 สำหรับคลิปนี้ชอบก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยจ้า